สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาตำน้ำพริก ป่นปลาซาบะค่ะ ปลาซาบะ Thita ทอดในหม้อไร้น้ำมันนะคะวันนี้ พริกก็ในหม้อไร้น้ำมันเหมือนกันค่ะ ใส่พริกแห้งหอมกระเทียมแล้วก็ พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกเขาเรียกอะไรพริกหนุ่ม หอมแล้วค่ะ เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ
โขลกให้ปลาแหลกค่ะ ง่ายๆค่ะใครก็ทำได้น้ำพริกป่น เติมชูรสค่ะ
น้ำต้มสุกค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่มะนาวค่ะ อันนี้มะนาวเหลืองนะคะ ใส่นิด เผ็ด วันนี้อยากกินเปรี้ยวๆเค็มๆค่ะ อีกหน่อย วันนี้ขอแบบแห้งๆค่ะ ได้เรื่องแล้วค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ อันนี้ต้นหอมแบบ เขาเรียกหญ้าหอม หญ้าต้นหอมเขาจะเป็นต้นเล็กๆค่ะ ไปค่ะ จัด ผักรอไว้แล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ กับข้าว Thita วันนี้ กินอย่างเดียว น้ำพริก ป่นปลาซาบะ กับหอม พาสลีย์ แล้วก็ ผักติ้วฝรั่งค่ะ ตรงนี้เขาจะมีรสเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ สะระแหน่ค่ะ น้ำลายไหลหิวข้าวแล้วค่ะ